เป็นไงสนาม
หรือยังแตกหรือยัง
ยัง ทั้งโกงทั้งกลาง
ลองดูตรงนั้นดิครับ
จะผิด
ตรงนั้นแหละ
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ มืดเหรอไม่มืด เอาโน้ตจะถ่ายรูปนั้นตรงนึง
ก้มศีรษะแล้วนะก้มศีรษะแล้วนะครับก้มศีรษะ เกาะไข่นะคะ เกาะไข่ก็จะมีที่ให้ถ่ายรูปสวยๆนะคะลอดถ้ำอุโมงค์ น้ำทะเลใสมาก เขาประกาศขึ้นเรือแล้วนะคะ เขาก็จะแวะให้แวะ 20 นาที เราก็ไปขึ้นเรือกันนะคะ
ทันสมัยขึ้นเยอะ
พอถึงแล้วเราก็จะลงทางท้ายเรือนะคะ เดินไปตามทุ่น
เอ้ยเราก็เอามาปล่อยที่นี่
เดินไป จะก็จะมี พนักงานของรีสอร์ทมาต้อนรับเรานะคะสำหรับทริปของเราก็จะได้รีสอร์ทเมลเทนนะคะ โอ้ เมลเทนอยู่ไหนที่ไข่เปส ก็จะมีพนักงานมารอต้อนรับนะ เมลเทน ของเราได้ที่พักรีสอร์ทเมลเทนนะคะ หลีเป๊ะการ์เด้นบีชรีสอร์ทครับ ลุ้นกระเป๋าจนวินาทีสุดท้ายนะคะ ก็จะได้คิวสุดท้ายเลยกระเป๋าเรา นึกว่าเขาลืมอยู่ท่า จ้าขอบใจมาก เราก็จะนั่งรถสองแถวไปที่พักของเรานะคะ Mountain Resort นะคะ เมื่อเราเช็คอินเข้าโรงแรมแล้วเราก็มาทานอาหารมื้อเที่ยงกันนะคะ เพราะว่าเรามาถึงก็คือบ่ายโมงแหละ แต่มันเป็นอาหารมื้อเที่ยงของเรา นี่ก็คือศูนย์อาหารของโรงแรมนะคะ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ มีวิวให้ชมสวยงามมากค่ะ วิวสวยมาก ได้ผู้รู้แนะนำนะคะ
ใช่
ทั้งหลังก็คือ 6,800ใช่ไหมคะ ราคาปกติ
ครับ ในราคาต่อคืน
ต่อคืนแล้วก็ได้สองชั้นด้วยนะคะ บน
ใช่ ไม่ก็คือข้างล่างนอนสองคนข้างบนนอนสองคน
ก็เชิญเลยครับ
เอามีสามคน
เหมือนกันใช่ไหมโอ
ค่ะใช่เหมือน้
โอ
ย
กัน
้
พัดเลย
เป็นยังไงบ้างคะพี่
เราไม่ใช่ห้องเดียวอันนี้มันนอนได้ทั้งสี่คน
อ้าวรีวิวหน่อยค่ะมันโอ้สุดยอด
ของเรา
แนะนำนะคะ
เดี๋ยวเดิน
ตุลาชาแนลแนะนำ
อันนี้นะครับ วันนี้เรามาทั้งหมด7 คนสองหลัง หลังนี้ ให้ผู้ชายนอน ชั้นบนสองชั้นล่างสอง อีกหลังหนึ่งที่อยู่ด้านโน้นก็เหมือนกับหลังนี้เหมือนกัน
ที่นี่เกาะหินงามนะคะ เราก็จะไปชมความสวยงามของหินกัน
เดี๋ยวพี่พูด พี่เขาโทรศัพท์
ใช่ฮะ
เกาะหินงามใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ถ้าหากว่ามนุษย์เราจะเอามาจากไหนแล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้ครับ มีไหม
ธรรมชาติสร้างสรรค์
ใช่ธรรมชาติทำมาครับ
ผมอยากทราบว่าทำไมที่มัน เนี่ยมันเนียนมันกลมมันกลมมัน
ใช่ใช่ใช่มันกลมกลืนหมดเลยครับ
คัดสีสวีวัน
ละเอียด ครับอยู่ได้
ใช่ครับผม
น้ำพัดพาหรือเปล่าคะน้ำ
ถ้าผมจะเอาไป
แต่ว่าไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้านปี
กระแสน้ำกระแส
ถ้าจะเอากลับบ้านสักก้อนได้ไหมครับ
ครับผมมันจะได้แบบนี้ จะได้เอากลับบ้านสักก้อนเหรอครับเดี๋ยวผมอนุญาตให้อ่านป้ายก่อนนะครับ
ครับผม โอ้
<laughs> นึกว่าจะได้เอากลับมาส่ง
อ๋อ
นึกว่าจะให้กลับมาส่ง
ห้ามเก็บหิน
เพื่อนจะไปตามเอานะ
เก็บปะการัง
แต่ถ้าหากว่าสมัยเด็กๆใช่ไหมสมัยเด็กๆที่ว่าผมเด็กๆอยู่อ่ะก็ความเจริญไม่เข้ามา
ความเชื่อ
ผมก็เวลาพ่อติดกับพ่อมาตกปลาใช่ไหม ก็มาเก็บเล็กๆ ทำเป็นลูกหนังสติ๊ก แต่พอความเจริญเข้ามาใช่ไหม ความเจริญเข้ามา แล้วก็จะมีส่วนบุคคล หรือว่าอย่างเช่น ลังกาวี สมัยเมื่อก่อนนะครับ ก็คือมาเอาก้อนหินที่เนี่ย ก็ไปเป็นประดับที่ของเขา หลังจากนั้นก็คือจะมีคนนักท่องเที่ยวก็หยิบคนละนิดคนละหน่อย คนละก้อนสองก้อน เดี๋ยวมันก็หมดไป ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่อุทยานก็คือเชิญ
ต้องห้าม
เจ้าพ่อตะรุเตา แล้วก็มาเขียนคำสาป หลังจากนั้นก็ได้ผลครับ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ ตั้งแต่ ไม่ว่าคนต่างประเทศอยู่สวิตเซอร์แลนด์ อเมริกา ถ้าหากว่าพากลับไปก็บอกว่าบางคนก็อยู่ไม่ได้ ร้อน นอนไม่ค่อยหลับ จะมีอะไรกวนใจ ใช่ไหม ก็คือส่งไปรษณีย์
อ๋อ
ที่ตะรุเตาตอนนี้ก็ที่ว่าก็ส่งมาไปรษณีย์นะ ที่ตะรุเตามีเยอะอยู่
อ๋อ ค่ะ
เขาเป็นกองในจุดนั้นใช่ไหม หลังจากนั้นก็คือทางเจ้าหน้าที่อุทยานอ่ะ ก็คือเอาก้อนหินนั้นก็
มาไว้ที่เดิม โอ้ ค่ะ เอา
ถึงแม้ว่าขนาดลูกค้าชุดหนึ่ง มาเที่ยวกับผมบ่อย เขาอยู่ที่ชลบุรีนะครับ เขายังเล่าให้ฟังเลย เพื่อนของแกสติไม่ค่อยดีเลยครับ นอกจากว่าเอาก้อนหินนี่แหละ เขาว่าเขาเชื่อ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าหากว่าไม่คำสาปป่านนี้ก็ โอ้โหไม่รู้จะเหลือ
หมด อ๋อ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ใช่ครับ มันก็เลยกลมกลืนครับผม คบได้ไม่มีเหลี่ยมนะครับ
ไม่มีเหลี่ยมนะ
ใช่ คบได้ไม่มีเหลี่ยม
คบได้ อันนี้คบไม่ได้ มีเหลี่ยม คนนี้คบไม่ค่อยได้
เกาะราวีนะคะ เราก็จะพักรับประทานอาหารที่เกาะราวี มีร้านค้าสวัสดิการให้เราซื้อของกินได้นะคะ สวยงามมาก
ชูชีพด้วย
สวยเนาะ จริงๆ อะ หาดมันเหมือนเกาะสมุยเลย
เราก็จะมาพักทานข้าวเที่ยงที่หาดทรายขาวเกาะราวีนะคะ ตรงนี้ก็คือถ้าอายุเกิน 60 ก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะคะ แต่ถ้าใครอายุต่ำกว่า 60 ก็คนละ 20 บาท เรามากับ สว เราไม่ค่อยได้จ่ายนะคะ <laughs> ยังค่ะ อาหารเที่ยงของเรานะคะ มีอะไรบ้างคะ
หมูทอดกระเทียมสี่ แล้วก็กะเพราทะเลสอง ไข่เจียวหมูสับหนึ่ง รวมเป็นเจ็ด
เจ็ดนะครับ แล้วก็ผักนี่คนละสองชิ้น
ค่ะ โอเค
มีน้ำด้วยนะครับ
น้ำ
น้ำ
ช้อน
การกินน้ำนะครับ ให้มามึกคนละสองมึกก่อน
ไม่พี่
อยากกิน
เยอะๆ น้ำเยอะอยู่พี่นู่น
โอเค
เอาลุย ลุย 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 ลุย
เอารับไปครับ ใครสั่งอะไรรับ
หมูกระเทียม
เอา
พักรับประทานอาหารเที่ยงที่หาดทรายขาวเกาะราวีนะคะเอาลุยนะคะ
ครับ
อาหารมื้อนี้น่าจะอร่อยมาก
ครับ
โอ้ มื้อนี้อร่อยมากนะคะ
โอ้ นี่ไง มันให้มาอยู่
อะไรครับ
พริกน้ำปลา
พี่ไข่เป็ดรีวิวอาหารบนเกาะหน่อย
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมคะ
ผม
เพราะว่าเหนื่อยหรือเปล่าคะ
รีบกินนะคะ ลิงมันจะมาแย่งกินนะคะ รีบกินนะคะ ลิงมันจะมาแย่งกินนะคะ
คือเกาะนี้นะครับ การกินข้าวที่บนเกาะนี้ เราตรงนี้เป็นแหล่งที่สาม เหตุผลแหล่งที่หนึ่ง ลิงแย่ง ลิงจะแย่งเรา เพราะแหล่งที่สองเหม็นขี้ลิงครับ มาแหล่งนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ
ได้ ได้ โอเคค่ะ เรายังไม่พบปัญหา กิน กิน กิน
พี่ต้นไม่ได้รีเควสนะ แต่ว่าเทใส่เข้าไป อันนี้พริกน้ำปลา
ได้แล้ว ได้แล้ว จุดสุดท้ายที่เราจะต้องดำน้ำดูปะการัง อ่าวเรือใบเหรอคะ
ใช่ อ๋อ เกาะอาดังซึ่งเป็นเกาะใหญ่ใน
เกาะอาดัง
นั่นแหละ ออกเกาะอาดัง
อ่าวเรือใบ อ้าว เชิญนักท่องเที่ยวลง
โอเค
เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะต้องดำน้ำดูปะการัง
แล้วตรงนี้มันเป็นปะการังแบบไหนครับ
ปะการังโคตร เขาเรียกว่าปะการังโคตรครับ
โคตร
ปะการังโคตร
เพราะว่าโคตรมันใหญ่ๆ ครับ
อ๋อ
อ๋อ
โคตรใหญ่
เชิญนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะดำน้ำดูปะการังที่นี่ จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายของการดูปะการังนะคะ แล้วเราก็จะกลับที่พัก ลงคนแรก หน่วยกล้าตายนะคะ หน่วยกล้าตายนะคะ ลงคนแรก สู้ๆ ค่ะ ไป สู้ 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 ค่ะ นะคะ ลงไปสามคนแล้วนะคะ อันนี้คนที่สี่นะคะ สู้ๆ โอ้ย รองเท้าแตะไม่ถอดเหรอ อันนี้ทักษะนะคะ โอเค โอ้ อันนี้ก็คือมันไม่สมดุลของเรือนะคะ
เขาเรียกว่าเรือมันโคลงเคลง
โคลงเคลง พี่กระเป็ดสู้ๆ พี่หมดสู้ๆ ค่ะ เตรียมพร้อมร่างกาย เตรียมพร้อมอุปกรณ์ กัดฟันสู้
โอเค
ทริปนี้กัดฟันสู้นะคะ
ไม่รู้ของใครครับอันนี้ เพราะว่าผม นี่ไม่ใช่ของผม เพื่อนอมไปแล้ว
จำไม่ได้ จำไม่ได้แล้วว่าใครเป็นของใคร
เมื่อเราลงไปแล้ว เราก็ทำให้ตัวเบาที่สุด
การที่ลงอะนะ การที่ลงเราก็ต้องหันหน้าไปก่อน แล้วเราก็หันหลังครับ
หันหลัง
หันหลังนี่วิธีลงที่ถูกต้อง
ถูกต้องนะคะ สาธิตการลง
เอาหลังลงนะครับ
เอาหลังลงนะคะ
แล้วก็
โอเค
แล้วเราก็ดื่มน้ำเข้าไปบึ้กลง
<laughs> นี่ก็คือกรุ๊ปคณะของเรานะคะ มีเจ็ดท่าน ท่านที่เจ็ดก็คือถ่ายวิดีโออยู่
ครับผม พอดีที่บ้านขาด
มันอยู่ในท้องแล้วใช่ไหมคะ นี่ก็คือจุดสุดท้ายนะคะ จุดสุดท้ายที่เราจะต้องดำน้ำดูปะการังก็คือเกาะอาดังอ่าวเรือใบนะคะ
เดี๋ยวนี้ผมเป็นเด็กชายห่วงยางครับ
สวยมากค่ะ อาหารเย็นวันนี้เราก็จะทานร้านนี้นะคะ ถนนคนเดินยามค่ำคืน
But I like Malaysia. Before I stay in JB.
Oh, JB, Johor Bahru.
การแสดงหน้าหาดนะคะ หลีเป๊ะ บรรยากาศยามค่ำคืน วันนี้เป็นวันเดินทางกลับแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ท่าเรือ ขนสัมภาระไปที่ท่าเรือเพื่อลงเรือขึ้นฝั่งนะคะ บรรยากาศนะคะ ขณะนี้เวลาประมาณ 8 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ เราก็จะเดินทางไปขึ้นเรือที่ท่าเรือเพื่อขึ้นฝั่ง เราก็จะถึงฝั่งประมาณ 11 นาฬิกา ปิดทริป
ที่รักนะรักแต่ใจไม่กล้า ที่ช้านะช้าไม่กล้าเผยคำ ที่คิดนะคิดกลัวอกจะช้ำ เอ่ยคำแล้วเจ้าจะทำฉันใจ เหมือนน้ำค้างพราวข้างใบพฤกษ์ พอยามดึกเหมือนดังจะดื่มกินได้ พอรุ่งรางก็จะหายไป รู้แน่แก่ใจ ได้แต่ระทมชี ที่รักนะรักเพราะเทพเสริมส่ง ที่หลงนะหลงเพราะเจ้าแสนดี ที่หวงนะหวงเพราะสวยอย่างนี้ พอรุ่งรางก็จะหา ไป รู้แน่แก่ใจ ได้แต่ระทมชีวิต เอาละครับ ครับ เดี๋ยว เอาครับ เอาเลย
แรงน้องปั่นท่องอีสาน มาพบน้องคราน หน้าตาสดใส ต้อนรับอบอุ่นทรวงใน ประทับใจคนสวยโสภา ตัวอ้ายช่างสุขใจแสน เมื่อมาท่องแดนแคว้นภูลังกา กราบไหว้พ่อปู่นาคา ที่ดลใจมาจังหวัดบึงกาฬ น้ำตกเดินฟ้าแสนงาม สุขใจเลิศล้ำ เมืองหินสามวาฬ ภูทอกสวยเด่นตระการ เลื่องชื่อมานาน คือถ้ำนาคา ผู้อือลือเลื่องชื่อ ภูบึงโขงหลง ให้ลาภให้ความมั่นคง ปกป้องคุ้มครองชีวี น้องสาวน้ำใจงาม ติดตามดูแลอย่างดี ผูกมีมิตรไมตรี ส่วนตัวอ้ายนี้บ่อยากจากไกล ถึงคราวพี่ต้องจากจร จังจากบังอรด้วยความอาลัย แม้นพี่ต้องจากไกล แต่ฝากหัวใจไว้ที่บึงกาฬ พ่อปู่อือลือ เลื่องชื่อ ปู่บึงโขงหลง ให้ลาภให้ความมั่นคง ปกป้องคุ้มครองชีวี น้องสาวน้ำใจงาม ติดตามดูแลอย่างดี ผูกจิตนิมิตไมตรี ส่วนตัวอ้ายนี้บ่อยากจากไกล ถึงคราวพี่ต้องจากจร จำจากบังอรด้วยความอาลัย ตัวพี่แม้จะจากไกล ขอฝากหัวใจไว้ที่บึงกาฬ